ทัวร์ลง กระต่ายครูไพบูลย์โชว์เมนูแซ่บเอ๊ะ เป็นสัตว์คุ้มครองไม่ใช่หรอ เจอดราม่าแทบไม่ได้พักสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งชื่อดังอย่างกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์แสงเดือน ที่ไม่ว่าพวกเขาจะเจอดราม่ามากมายขนาดไหน ก็ก้าวข้ามผ่านดราม่ามาได้ มีครอบครัวและแฟนคลับมาให้กำลังใจล้นหลาม ล่าสุด เหมือนว่าสาวกระต่ายและครูไพบูลย์จะเจอดราม่าลูกใหญ่อีกครั้ง เมื่อเฟซบุ๊กกระต่ายพรรณนิภาแฟนเพจโพสต์ภาพเมนูอาหารบอกว่ากระต่ายกินผัดเผ็ดแลนครั้งแรกแซ่บมาก ต่อมามีเพจเฟซบุ๊กหนึ่งได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ว่าแลนหรือตะกวดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ 40 ตามพรบสงวนคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 ตามมาตรา 17 ห้ามมิให้ผู้ใดครอบครองสัตว์ป่าสงวน หรือสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำและทั้งปรับท่ามกลางชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ซึ่งประเด็นนี้ทั้งทางด้านกระต่ายและครูไพบูลย์จะว่าอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ